Please keep your personal belongings clear of doorways, so stairs and passages. Wie heißt die Straße her. Ja, ist ist nicht so interessant. Wir sind eine Reihe auf der Street. Jetzt müssen wir mal gucken, welche Straßen da waren. ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นีดด้านซิดนีย์ค่ะตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะด้านหลังวัดวานวานเป็นตึกเอ่ออะไรนะคะเอ่อควีนวิกตอเรียนี่เป็นโครงการพีทันอ่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าอย yeah. ากขอให้รับไเอาเอกสารแล้วพีทัน้โ อุ๊บส์ค่ะด้านหลังที่เป็นสีแดงก็จะเป็นตึกว n นวิกตอเรีย i l ล i ิง Building, อะไรประมาณนั้นก็คือ D, คลาสสิกดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลาสสิกดีนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะสเปเนอร์ตูต์เพื่อเอร์ Ja, entweder hier oder da vorne. Dort, wo well, wir mal ja, Jetzt will ich eigentlich erstmal nach Taitown. Da gibt es auch bestimmt Essen. Oder hast du in den Taitown mal gesehen, wo es nichts zu essen gibt? Das tut das lecker. Oh, Kaffee.

รถเรามาแล้วอ่ะเพื่อนๆค่ะเราจะขึ้นรถคันนี้ค่ะแล้วเราก็ว่าจะพากันไปไททาวค่ะว่าจะพากันไปดูไทยทาวว่าจะไปหาอาหารกลางวันกินกันไปค่ะเพื่อน Park change for trains, including airport line and metro services from Ganigal Station. This stop is Chinatown. ค่ะคุเพื่อนคะอดวันวันพามาที่ไททาวท,ที่ซิดนีย์นะคะไปค่ะเดี๋ยวจะให้ดูป้ายเลย ไททาวนี่เลยค่ะเพืเ่อนๆค่ะอันนี้คือไททาวที่ซิดนียนะคะด้านหลังวัดวานวานเป็นไททาวข้างบนค่ะนี่นะคะที่เขาเขียนว่าไททาวเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยค่ะ

ออันนี้โรงแรมที่อ,อที่ออทบ,บานๆพักค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าออกนอกเมืองไปอีกเรามาตามรอย น้องคนหนึ่งค่ะเห็นเขาเราดูช่องของเขาค่ะเราก็เลยตามมาดูฟอขอซิเราก็เลยตามมาดูค่ะอ๋อนี่ไงร้านพรทิปค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ร้านพรทิปปะนี่ไงร้านพรทิปนี่ร้านร้านขายอะไรขายผักอันนี้ร้านขายขนม อ,อันนี้ร้านชาติไทยใช่แล้วคะ่ะเพื่อนๆคะ่ะพี่อ๊นวานตามน้องเข้ามาคะ่ะนี่เลยอันนี้อะไรวะร้านเพื่อนคะ่ะเพื่อนๆคะ่ะไปต่อว่ามีอะไรบ้าง เพ่อนคะ่ะอันนี้คือสิงอ่งทอ่มันมาซื้อนะคะไปค่ะไปจ่ายตังกันเลยสาวเพืเ่อนๆคะ่ะวันนี้มันซื้อของที่ไทยเท้าคะ่ะที่ร้านคอนทิปใช่ไหมคะใช่คะ่ะร้านคอนทิปคะ่ะขอบคุณคะ่คะสาวเพื่อนๆค่ะเราก็ไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้ไอ้ซื้อน่าจะเป็นซื้อแหนมแล้วก็ซื้อซื้ออะไรบ้า ซื้ออะไรผักชีฝรั่งมาด้วยค่ะนะคะส่วนที่อะไรทูนนี้ดูวลาวัาการกับเขาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พามาเที่ยวแล้วก็มาทานอาหารที่ร้านไทยค่ะ รู้สึกว่านางจะสั่งผัดไทยแล้วก็เจมก็สั่งข้าวผัดค่ะไปรอดูกันนะคะว้าวไม่ใช่ไเอรอดูีก่าอออสเตรเลียที่เราเยกินกันมา่อตอนี้เรายู่ไหนกนตอนีเราอ ใช่เลยค่ะสมัยนาลิกา S สมัยนาลิกาคอนเดนเจาปนนาฬิกาสมัยอินเทอร์ทันแก่นะกูเดินอาวิดิ